สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ในช่วงของรายการสัมภาษณ์พิเศษนะคะ วันนี้เรามาแนะนำนะคะ แล้วก็ร่วมแสดงความยินดีนะคะสำหรับศูนย์ Wellness and Spa นะคะ คณะพยาบาลศาสตร์ มอ.ปัตตานีค่ะ ซึ่งก็ได้รับประกาศนียบัตรรับรองนะคะ ในการเป็นศูนย์ Wellness นะคะ ที่ได้รับการประกาศรับรองจากกรมการแพทย์แผนไทยนะคะ และการแพทย์ทางเลือกค่ะ จากกระทรวงสาธารณสุขค่ะ แล้วก็วันนี้อยู่กับคุณฮาลานบินสุลต่านนะคะ ซึ่งเป็นแพทย์แผนไทยประจำคลินิก Wellness and Spa คณะพยาบาลศาสตร์ มอ.ปัตตานีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ยินดีด้วยกับการการันตีครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เป็นประกาศนียบัตรนี่นะคะ ที่ได้รับ
ใช่ค่ะ
การรับรอง ซึ่งก็ได้รับจากทางท่านนายแพทย์
สส
สาธารณสุข
จังหวัดปัตตานีค่ะ
จังหวัดปัตตานีนะคะ คุณหมออนุรักษ์สารภาพนะคะ เมื่อวันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมานะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกความภาคภูมิใจ
ต้องค่ะ
แล้วก็เป็นการการันตีสำหรับการให้บริการคุณภาพนะคะ ที่ผู้ที่มาใช้บริการมารับบริการที่คลินิก Wellness and Spa ที่คณะพยาบาลศาสตร์ มอ.ปัตตานีของเรานะคะ ซึ่งก็อยากจะให้ทางคุณฮาลานได้เล่าให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่าเพราะเหตุใดหรือว่าต้องมีกระบวนการวิธีการอย่างไรบ้างทำให้เราได้รับการประกาศรับรองในครั้งนี้คะ
ก็อย่างแรกเลยก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่ที่ได้รับรางวัลนี้จะรู้สึกภูมิภูมิใจมากๆด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็พอดีว่ามันมีที่มาที่ไปนิดนึงนะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยได้มีการทาบทามนะคะจากสาธารณสุขจังหวัดปัตตานีให้เข้า
ค่ะ ค่ะ อ่า
ลองเข้ามาตามเกณฑ์ที่กรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกเนี่ยกำหนดขึ้นในเรื่องของคลินิก wellness และถามเราว่าเราสนใจไหมในส่วนของคลินิก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราสนใจนะคะ แล้วก็เราเรารู้สึกว่าเรามีศักยภาพนะคะ
อื
เราจึงลงไปในเรื่องของการสมัครเข้าร่วมกิจกรรมการเป็นคลินิก
ม ค่ะ
wellness ภายใต้การควบคุมของกระทรวงสาธารณสุขนะคะเพราะว่าเราค่อนข้างมั่นใจในเรื่องของมาตรฐานการบริการ
ค่ะ ค่ะ
เราค่อนข้างมั่นใจในเรื่องของวิธีการตางๆรวมถึงมันจะต้องผ่านการประเมินก่อนล่วงหน้าเราได้ทำการประเมินตัวเองแล้ว
อื่ ม ค่ะ อ๋อ
แล้วเราพบว่าของเราเนี่ยค่อนข้างมีศักยภาพ
ค่ะ
แล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกับที่ทางกรมการแพทย์แผนไทยกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ย
อื ม
เขาได้ตั้งไว้ เราก็เลยสมัครไป
ค่ะ
แต่ตอนสมัครก็แอบหวั่นๆนิดนึง เพราะว่า
ค่ะ เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่ายังไม่มีใครสมัครด้วยตอนนั้น
โอ้
ก็
ค่ะ
ในส่วนของที่เป็นคลินิกสถานสถานบริการด้านคลินิกนะคะ ก็จะมีที่เราที่แรกของจังหวัดปัตตานีเลย้นะคะ
ค่ะ ค่ะโอ ค่ะ
ในส่วนของแล้วก็มันจะมีในส่วนของสปาซึ่งเราไม่ได้ลงเข้าไปเพราะว่าคนที่มาที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มคนที่มีภาวะ
ค่ะ
ทางสุขภาพนะคะภาวะทางสุขภาพไม่ได้เป็นโรคอย่างเดียวนะคะก็คือพวกออฟฟิศซินโดรมพวกที่มีอาการ
อืม อย่างเช่นอ่ะมานวด รักษาใช่ไหมคะออฟฟิศซินโดรมค่ะ
ใช่เป็นในกลุ่มของคนที่ มีอาการนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลังๆเนี่ยเราก็เริ่มมีการปรับรูปแบบเป็นคนที่มีอาการบวกกับคนที่มีภาวะเครียดแต่เป็นการเชิงรักษาเชิงบูรณาการเข้าไปทีนี้มันก็จะเป็นการรักษาที่มันมีหลากหลายแตกแขนงแล้วก็เอาศาสตร์ต่างๆเข้ามาผนวกเข้าไปืด้วยนะคะเพื่อตอบโจทย์เรื่องสุขภาพของคนในพื้นที่เองคนทำงานเองโดยเฉพาะคนทำงานนะคะต้องบอกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ อ ม ค่ะ ค่ะ
wellness เราเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยเราเริ่มจากการที่เราต้องการให้คนทำงานภายในเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดี
อืม ได้มาผ่อนคลายได้มานวดแบบออฟฟิศซินโดรมคือแบบวันนี้นั่งออฟฟิศนานๆนะคะ
ใช่ ใช่
คอบ่าไหล่จะปวด <chuckles> ค่ะ
ค่ะ ปวดใช่ค่ะเราต้องการให้คนคนในองค์กรเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีบวกกับเราเนี่ยอยากจะอ่าเหมือนกับมีทางเลือกที่นอกจากจะต้องกินยา
ค่ะ อืม ค่ะใช่
คนเราทุกคนบนโลกนี้เมื่อมีอาการป่วย สิ่งแรกที่คนนึกถึงก็คือยา
อืม ค่ะ ใช่
แล้วตัวยาเนี่ยมันก็จะมี side effect การสะสมต่างๆสุดท้ายก็จะไปเกิดกระบวนการต่างๆในร่างกายเราก็เลยท่านคณบดีเองเนี่ยก็เลยคิดว่าเราน่าจะมีทางเลือกให้กับคนที่เขารู้สึกว่าไม่จำเป็นจะต้องกินยาคุณก็ดีขึ้นได้
อ่า อืม ค่ะ ใช่
ใช่ไหมคะทีนี้เราก็เลยนำเรื่องของศาสตร์ทางเลือกศาสตร์การแพทย์แผนไทยเอามาบูรณาการแล้วก็จัดตั้งเป็นคลินิก
ค่ะ
wellness ขึ้นมา
อืม
อันนี้คือความตั้งใจของเรา
ค่ะ แรกเริ่มทีเดียว
แรกเริ่มเลยพอได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค
อืม
คนในคนในองค์กรเราเข้มแข็งแล้วเราก็เริ่มออกไปให้คนข้างนอกเนี่ยได้เข้ามาด้วย
ค่ะ อ่าเปิดให้บริการนะคะ
ใช่เริ่มกว้างขวางขึ้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าในเมื่อเรารู้สึกว่าเรามั่นใจในเรื่องของมาตรฐานที่เราทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็น่าจะให้คนอื่นมีทางเลือกในการรักษาแบบนี้เหมือนกันเราก็เริ่มเปิดกว้างค่ะตอนนี้เราเปิดกว้างให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้ามาได้เลย
อืม ค่ะ อ่า
อ่าแต่ปากเราอย่างเดียวบอกไม่ได้ว่ามีมาตรฐาน
ค่ะ อืม ค่ะ ต้อง
ต้องมีการรับรอง
อ่า มีการการันตีอันนี้
ต้องมีตัวการันตีนะคะจริงๆเนี่ยเราได้รับมาตรฐานอีกตัวหนึ่งสำหรับการรักษาเขาจะเรียกว่า
ค่ะ อืม อืม
โรงพยาบาลส่งเสริมสนับสนุนสุขภาพการแพทย์แผนไทย
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้ค่ะเราก็เป็นสถาบันในภาคใต้น่าจะเป็นสถาบันน่าจะเป็นสถาบันแรกด้วยซ้ำค่ะ
อืม แรกด้วย
ที่เราได้รับการรับรองรพสสพทในระดับดีเยี่ยม
โอ
ค่ะก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราต
้ค่ะอ่า การันตี
้องการให้ คนข้างนอกเขารู้ว่าโอเคเรามีคุณภาพในระดับหนึ่งแล้วนะ
อืม
แล้วในส่วนของการเป็นองค์รวมการเป็น wellness การเป็นการเป็นสถานพยาบาลที่ให้ความผ่อนคลายด้วยเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็รู้สึกว่ามันก็ต้องมีตัวการันตีเหมือนกันมันก็เลยเป็นที่มาของใบนี้ขึ้นมาที่เพิ่งได้รับการรับรองในปีที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
อืม อ่าของอันนี้ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นประเภทสปาเพื่อสุขภาพ แสดงว่าสปานี่จะมีหลายประเภท
ใช่ค่ะ มีหลายประเภทค่ะมันจะเป็นสปาเพื่อมันรู้สึกถ้าหนูจะไม่ผิดจะเป็นสปาทางคลินคลินิกเพื่อสปาค่ะแล้วก็จะมีเป็นอาหารสปา
อืม อื ม
โรงแรมสปา
อ๋อมีมีหลายประเภทเลย
ใช่ค่ะของเรานี่จะเป็นคลินิกสปา
อา
เพราะว่าเรามีในส่วนของการรักษาร่วมกับการทำสปา
ค่ะ อืมค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเวลาพูดถึงสปานี้ก็คือมีทั้งแบบในเรื่องของการการนวด
การนวดการ relax คือจริงๆตอนนี้ค่ะเราทำค่อนข้างกว้างเลยนะคะพี่
นวดน้ำมัน รีแลกซ์ อืมมีมีอะไรบ้างคะตอนนี้แนะนำ
ตอนนี้เนี่ยถ้าสมมุติเลยถ้าด้านการรักษาเองหรือการผ่อนคลายเองเนี่ยตอนนี้เรากำลังทำในส่วนของนวดรักษาทุกคนรู้อยู่แล้วอ่า
อาอันนี้ทุกคนจะมาใช้บริการบ่อยค่ะ
ทุกคนจะต้องมาใช้การปรับโครงสร้างทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราปรับโครงสร้างที่มันรู้สึกว่ามันไม่ตรงมันรู้สึกว่าเอ้ยมันมันค่อมไป
ค่ะ อืม มันเจ็บมันปวด
มันเจ็บอ่าแล้วก็โครงสร้างเราเริ่มเพี้ยนเพี้ยนบิดบิดไปอย่างเงี้ยอันนี้เราก็มีใช่ไหมคะเรามีในเรื่องของการเผายา
<chuckles> ค่ะ อาเผายา
เผายานี้เพื่อกระจายเลือดลมนะคะ
ค่ะ เผายานี่เป็นแบบไหนคะ
เป็นการที่เรากระจายเลือดลมบริเวณลมที่ท้องนะคะ
ที่บริเวณท้องค่ะ
ใช่เราก็จะมีเรื่องของการเอาสมุนไพรมาตั้งแล้วก็หลังจากนั้นอาจจะโรยแอลกอฮอล์แล้วก็เหมือนกับจุดไฟเพื่อให้ตัวยามันร้อนน้ำมันมันซึมเข้าไปแล้วก็เป็นการกระจายลมทั่วร่างของเรา
อื ม ค่ะ ช่วยแบบให้เลือดไหลไหลเวียน
ไหลเวียนดีขึ้นอาการท้องอืดท้องเฟ้อโรคลมต่างๆก็จะดีขึ้นตามอ่ะทีนี้เราจะมีเรื่องของการบ่งต้อ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะซึ่งบ่งต้อเนี่ยเป็นการใช้หวาย
บ่งต้อ ค่ะ
ค่ะซึ่งของเราเนี่ยหวายเราเนี่ยก็เป็นแบบ sterile นะคะเป็นแบบ
ค่ะ
sterile นะคะแล้วก็มั่นใจได้เลยเพราะทุกทุกอันทุกเล่มเนี่ยเราผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้ว
อืม ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ดีๆเอามาหนึ่งแท่งแล้วก็มาเช็ดกับแอลกอฮอล์ไม่มี
อ่าไม่ได้ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ได้นะคะมีวัน expire อะไรเรียบร้อยเลยนะคะแล้วเรามีในเรื่องของการครอบแก้วนะคะ
ค่ะ อาอันนี้หลายคนบอกว่ายังไม่ค่อยทราบเลย
ใช่คืออันนี้คือน้องใหม่ล่าสุดน่าจะเปิดประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเพราะว่า
ล่าสุด <chuckles> หนึ่งเดือน
คือเราเราเราต้องมานั่งคิดนะคะในเรื่องของความ sterile ว่าเราจะควบคุมการใช้ยังไงจะต้องทำยังไงจะต้องเอ่อน้องๆที่ไป
อืม
training มามีความแม่นยำหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะต้องมีการ
อา ค่ะ
test ก่อนเราก็เลยเพิ่งเปิดแล้วก็คลอดตัวนี้ออกมาแต่เราจะไม่ใช่การกรอกเลือดนะคะบางคนจะเข้าใจว่าการครอบแก้วกับการกรอกเลือดคืออันเดียวกัน
อืม อืม จะรักษาส่วนไหนอย่างอย่างไรคะ
คนละแบบเลย คือจริงๆอะค่ะวิธีก็คือสรรพคุณในการรักษาคล้ายกันแต่แค่การออกเลือดเนี่ยคือเป็นการเอาของไม่ดีออกมาด้วยใช่ไหมคะก็จะทำให้อาการความร้อนเนี่ยมันลดลงได้เร็วขึ้นแต่ของเราเนี่ยจะเป็นการใช้ในเรื่องของการ
อ๋อ ค่ะ
cupping เฉยๆก็คือเหมือนดูดขึ้นมาดูดขึ้นมาตรงตรงบริเวณส่วนที่เราเจ็บนะคะก็จะเป็น area ถ้าเป็นหลังก็จะเป็นทั้งหลังเลยแล้วหลังจากนั้นพอตั้ง
อืม ค่ะ บริเวณส่วนไหนคะ ส่วนที่เราเจ็บ อ๋อ
take time ไว้สักแป๊บหนึ่งเนี่ยก็จะมีการขยับ
อ
รูดเหมือนประมาณรูดเส้นอ่าค่ะมันก็จะรู้สึก
ืม ค่ะ
relax ไป มันจะได้ทั้งกล้ามเนื้อที่คลายขึ้นแล้วก็ความ
อืม
relax ด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะอ๋อ
อีกอีกอย่างหนึ่งแล้วจริงๆตรงนี้เราก็จะมีในส่วนของอ่าการนวดเท้านะคะในเรื่องของการนวดน้ำมันนะคะในเรื่องของการขัดผิวและตอนนี้ก็คือกำลัง
ค่ะ อืม
popular มากในเรื่องของการรีดไขมัน
โอ้
นวดสลายไขมันตอนนี้
<chuckles> อันนี้กลุ่มเป้าหมายน่าจะเป็นคนแบบ แบบว่าน้ำหนักเยอะหน่อย <chuckles> น้ำหนักเยอะหน่อยหนึ่ง
<laughs> มันเริ่มจากเราด้วย <laughs> มันไม่ได้เริ่มจากใครมันเริ่มจากเราด้วยนะคะ
<chuckles> น้ำหนักเยอะหน่อย
โดยตัว ตัวยาที่เราเอามาเนี่ยคือเป็นเป็นสูตรเฉพาะเลยของที่นี่นะคะ
ค่ะโอ
ก็คือเป็นตัว้น้ำมันที่เราเอามาผสมกันสามตัว เพื่อทำให้มันสามารถที่จะทำให้เกิดการแตกตัวของเซลลูไลท์บนผิวหนังได้
ค่ะ
แล้วก็ใช้เรื่องของเครื่องมือ แล้วก็ใช้เรื่องของมือ manual นี่แหละ
อืมการนวด
ที่จะไปตบมันทำให้มันแบบ
สลายไขมัน
คือมันให้มันนิ่มลง
นิ่ม
อ่ะพอนิ่มลงเนี่ยเราก็จะไปเก็บด้านข้าง ทีนี้เราก็ใช้ความร้อนนี่แหละ
อ๋อ
ที่จะช่วยในเรื่องของการขยายรูขุมขนให้มันไอ้นี่ขึ้นแล้วก็มันก็จะ firm ขึ้นมันก็จะแน่นขึ้น
อืมกระชับขึ้น
คือปกติลูกค้าลูกค้าที่มาทำก็จะค่อนข้างพึงพอใจเพราะว่าเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำเลย
อ่านี่หลักการ ค่ะ โอ้คือหมายถึงว่าจะแบบเชฟลงเลย
shape ลงเลยค่ะก็ปกติลูกค้าก็จะแบบว้าวแต่พอครั้งที่สองครั้งที่สามมันก็จะเริ่มยากลงเพราะว่าเราเก็บไปแล้ว
อื ม อืม
ทีเนี้ยมันก็ต้อง มันก็ต้องแบบใช้เวลากับแล้วก็กับตัวลูกค้าเองมันจะต้องไปด้วยกันไม่ใช่ตบ
ค่ะ ก็ต้องปรับพฤติกรรมนะการกินการน่อนการใช้ชีวิต
ใช ใช
นะคะเราก็จะได้แบบว่าเอ่อสวยงามทั้งรูปร่างแล้วก็จากข้าง่ในทุกคนก็รู้สึกว่ามีความสุขเวลาแบบว่าเออใส่ชุดเสื้อผ้าอะไรได้ดูดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
่ ใช ค่ะ ใช่ ใช่ แล้วก็นอกจากนี้เรายังมีในการดูแลผิวหน้าด้วยนะคะที่นี่
อ่าอันนี้สำคัญเลยสาวๆน่าจะชอบค่ะ
ใช่ ค่ะเราก็ทำค่อนข้างหลากหลายจะมีการดูแลผิวหน้าดูแลผิวพรรณนะคะรับคำปรึกษาเรื่องสุขภาพเรื่องสมุนไพรต่างๆเลยทุกคนสามารถ
ค่ะ อืม
walk in เข้ามาไม่จำเป็นต้องรับบริการก็ได้
ค่ะ
แค่มาปรึกษาเราก็มีที่ปรึกษาให้มีการปรึกษาให้แนะนำให้ว่าอ๋อถ้าเป็นอย่างนี้ต้องกินอะไรเพราะบางอย่างอะค่ะเราไม่จำเป็นต้องไปกินยาเรากินแค่อาหารเสริมบางตัว
มาปรึกษา อ่า ค่ะ ค่ะ อื ม อื
ที่มันมี
ม
เราอาจจะไม่ได้ไปต้องไปกินวิตามินแต่เราสามารถกินพวกถั่วต่างๆที่มันมีวิตามินแล้วถั่วอะไรบ้างเราก็จะแนะนำในเรื่องของวิธีการกินสรรพคุณของตัวยาเองหรือสมุนไพรเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นการปรับไปตั้งแต่ระบบภายในและภายนอกจะเป็นการดูแลหมดเลย
ค่ะ อืมค่ะ อืม อืมดีมาก
นะคะ มาปรึกษาได้นะคะไม่จำเป็นต้องมาใช้บริการปรึกษาฟร
อ่ามีมีทั้ง ให้คำปรึกษาฟรีด้วย
ี ใช่ค่ะ
นะคะส่วนถ้าจะมารับบริการเราก็มีหลายรูปแบบมีทั้งเป็นแพ็กเกจด้วยเป็นแบบบริการเป็นแบบรายครั้งก็มี
ใช่ ใช่ค่ะ รายครั้งรายสี่เดือนหก
ค่ะ
เรามีหมดเลยค่ะรายสิบครั้งชั่วโมงอันนี้คือ
อืม
เราอำนวยความสะดวกให้ทุกคนเลยแล้วก็สำหรับสิทธิข้าราชการ
ค่ะ อ่ามี
สิทธิข้าราชการก็สามารถเอาใบเสร็จไปเบิกจ่ายตามหน่วยงานนั้นๆได้
อ่าเบิกได้
ใช่
นะคะ
และคาดว่าประมาณน่าจะนะคะแผนของเรา
อืมมีมีอะไรใหม่ๆค่ะ
ปีหกแปดค่ะ สิบสามสิบบาทจะสามารถ้มาใช้บริการที่นี่ได้แต่คาดว่าไม่น่าจะเกินหกแปด
โอ อ๋อต้องปีหกแปดใช่ไหมคะ
นะคะ ต้องปีหกแปดค่ะ
แสดงว่าอีกสักปีหนึ่งสองปี
อีกสักปีหนึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงการดำเนินการถ้าเมื่อไหร่เสร็จปุ๊บเราจะประกาศนะคะเพราะฉะนั้นคนที่
ค่ะ อืม
มีเพียงสามสิบบาทก็เข้าถึงบริการระดับพรีเมียมได้เหมือนกันค่ะ
อืมโอ้โหนี่ถือว่า สุดยอดข่าวดีนะคะ
ใช
ในการ
่ค่ะ
ดูแลสุขภาพแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าวันนี้การหันกลับมาใส่ใจดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะแล้วก็การที่เรามีคลินิกนะคะ
ใช่ค่ะ
Wellness and Spa ที่ตอบโจทย์ทั้งการดูแลสุขภาพไปด้วย แล้วก็ความสวยความงามควบคู่ไปด้วยเนี่ยก็ถือว่าในยุคปัจจุบันทุกคนก็ต้องการนะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็โดยเฉพาะคนทำงานก็อย่าเพียงแต่ทำงานอย่างเดียวนะคะ ต้องจัดเวลา <laughs> ในการดูแลตัวเองด้วยนะคะ
มาดูแลตัวเองบ้าง
วันนี้ก็ถือว่าได้ทั้งความรู้นะคะ แล้วก็แนะนำตัวการให้บริการใหม่ๆ
ค่ะ
แล้วก็ถือว่าสุดยอดกับการการันตีนะคะ ด้วยคลินิก Wellness and Spa ของศูนย์บริการสุขภาพปฐมภูมินะคะคณะพยาบาลศาสตร์
ค่ะ
มอ ปัตตานีของเราที่ได้รับการรับรองนะคะ เป็นศูนย์ Wellness นะคะ รับรองจากกรมการแพทย์แผนไทยนะคะ และการแพทย์ทางเลือกจากคณะ
จากกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
จากกระทรวง กระทรวงสาธารณสุขนะคะ เป็นประเภทสปาเพื่อสุขภาพค่ะ ก็ใครที่ยังไม่ได้เคยมารับบริการต้องเรียนเชิญแล้วนะคะ มารับบริการได้ที่คณะพยาบาลศาสตร์มอ
พยาบาลศาสตร์นะคะ
ปัตตานีอยู่ที่ชั้นหก นะคะกดลิฟต์ขึ้นมาชั้นหกได้เลย
ใช่ค่ะ ไม่ต้องเดินนะคะลูกค้าบางคนโทรมาเดินไปชั้นหกเลยเหรอคะ
อ่า <laughs> มีลิฟต์บริการนะคะ
มีลิฟต์นะคะ
แป๊บเดียวอ่างั้นในช่วงท้ายอยากให้น้องฮาลานได้ฝากนะคะ เพิ่มเติมสำหรับการบริการของเรา แล้วก็หลักสูตรต่างๆที่น่าสนใจ
อ่า
แล้วก็ทราบว่าจะมีข่าวดีในวันพรุ่งนี้ด้วยใช่ไหมคะ ที่จะได้รับการ
ใช่ค่ะ ประเมิ
มาประเมินตรวจเยี่ยมอ่า
นหลักสูตรแพทย์แผนไทยนะคะเป็นหลักสูตรสองปีเป็นหลักสูตรแพทย์แผนไทยในระดับการนวดไทยนะคะไปเขาเรียกว่าหลักสูตรแพทย์แผนไทย
ค่ะ ค่ะ อ่า
หลักสูตรใบประกอบวิชาชีพแพทย์แผนไทยวงเล็บการนวดไทยอ่า
การนวดไทยค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งพรุ่งนี้ก็จะมีท่านนายกสภาการแพทย์แผนไทยเข้ามาร่วมในเรื่องของการตรวจประเมินในครั้งนี้ด้วย
อืม ค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ
อ่าในเตรียมงานรอต้อนรับท่านกันแบบว่าเตรียมพร้อมมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็พยายามเตรียมแต่ว่าด้วยความที่เราก็มีความพร้อมในเรื่องของการเรียนการสอนอยู่แล้วก็คือแค่เตรียมแค่บางส่วนที่เป็นในเรื่องของ paper หรือด้านวิชาการเท่านั้นแต่ว่าเชิญชวนได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะอยู่แล้ว อืม ค่ะ ค่ะใช่ค่ะได้เลย
ค่ะก็ ก็เชิญชวนนะคะทุกท่านนะคะเข้ามาร่วมใช้บริการนะคะที่นี่เพราะเรายินดีนะคะเรามีทั้งทีมแพทย์แผนไทยผู้ช่วยแพทย์แผนไทยเรามีทั้งทีมหมอพื้นบ้านนะคะซึ่งหมอพื้นบ้านของเราได้รับการการันตีจากกระทรวงสาธารณสุขนะคะว่าเป็นหมอพื้นบ้านที่
ค่ะ อืม
ถูกต้องนะคะแล้วก็เป็นหมอพื้นบ้านที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามที่กระทรวงกำหนดนะคะแล้วก็ค่อนข้างมีฝีมือแล้วก็มีความชำนาญไม่ว่าจะเป็นหมอพื้นบ้านด้านผู้หญิงเลยก็คือโต๊ะบีแดหรือว่า
ค่ะ ค่ะ อืม อ่า
ของผู้ชายเองก็เหมือนกันนะคะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสบายใจได้ในระดับหนึ่งในการคัดสรรสิ่งดีๆมาไว้ไว้ตรงนี้นะคะและที่สำคัญนะคะเราก็มีในส่วนของการ
ค่ะ
เปิดเพื่อส่งเสริมอาชีพเปิดหลักสูตรพิเศษเลยนะคะเพื่อืส่งเสริมอาชีพคนในพื้นที่ของเราเองนะคะไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรผู้ช่วยแพทย์แผนไทยสามร้อยเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะคะหลักสูตรการนวดนวดไทยหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงนะคะ
อืม อ ม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะกำลังจะเปิดและกำลังได้รับการประเมินพรุ่งนี้ก็คือ
อ่า พรุ่งนี้
หลักสูตรวิชาชีพแพทย์แผนไทยวงเล็บการนวดไทยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนี้น่าจะไม่เกินสิ้นปีนี้กันนะคะก็น่าจะเป็นหลักสูตรการนวดหน้าสำหรับใครที่รู้สึกว่า
อ่า ที่รอคอยกันมา
อยากจะไปทำอะไรเล็กๆน้อยๆเพื่อส่งเสริมแอบเปิดสปาของตัวเองหรืออะไรก็ตามแต่นะคะทุกคนก็สามารถจริงๆใบหนึ่งร้อยห้าสิบก็สามารถเปิดร้านนวดของตัวเองได้นะ
ค่ะ ไปเปิดสปาของตัวเองนะคะ อืม
แต่ว่าต้องมาเรียนคู่กับใบ Manager Spa ซึ่ง plan การเปิดใบ
ค่ะ
Manager Spa ของเราเนี่ยจะเป็นในปีถัดไป
อืมก็ต้องติดตามอัปเดตข่าวสารกันได้ค่ะ
ประมาณปีหกแปด ใช่ค่ะอัปเดตข่าวสารได้ที่เว็บไซต์ของคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะแล้วก็เพจของคลินิก wellness and Spa
อ่า
คณะพยาบาลศาสตร์วิทยาเขตปัตตานีได้เลยค่ะ
ค่ะ วันนี้ครบถ้วนแล้วก็ต้องแสดงความยินดีในโอกาสครบรอบ สิบ ปี คณะพยาบาลศาสตร์ มอ ปัตตานีด้วยนะคะ ก็จะมีกิจกรรมคืนสู่เหย้านะคะ ศิษย์เก่าคณะพยาบาลศาสตร์ มอ ปัตตานีในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ใครที่เป็นศิษย์เก่าหรือว่าใครที่สนใจติดตามข่าวสารก็ดูเพิ่มเติมได้ทางเพจ
ของคณะ
ของคณะพยาบาลศาสตร์ มอ ปัตตานีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ในช่วงของสัมภาษณ์นะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ น้องฮาลานบินสุลตะนะคะ แพทย์แผนไทยประจำคลินิก Wellness and Spa นะคะ คณะพยาบาลศาสตร์ มอ ปัตตานีที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ แล้วก็แสดงความยินดีอีกครั้งสำหรับการันตีถึงความสำเร็จและคุณภาพที่เชิญชวนทุกท่านมารับบริการกันให้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs>